อันไหน อีลาจะไปอีหลีบ่เบิ่นี่ บ่ได้พ้อกันได้บัดนี้ ถึงจะไปอยู่ไหนก็คิดถึงเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
น้องเชอรี่ปิยพรนะครับ
ฝากติดตามพี่ๆน้ำเด้อค่ะ
รู้สังกัดหรือยังจะไปที่ไหน
หนูยังไม่ตอบค่ะ
ยังไม่มีคำตอบนะครับ รอติดตามนะพี่น้องนะครับผมรอติดตามนะ FC เชอรี่ปิยพรนะครับผม
ฝากไว้น้ำเด้อฝากศิลปินทุกคนน่ะล่ะฝากหนูฝากศิลปินใจเกินร้อยทุกคนน่ะล่ะค่ะ มาเบิงเอาม่วนเอาบันเทิงเด้อพี่น้องเด้ออย่าซีเรียสหลาย เพราะว่าหมอลำมีเป้าหมายก็คือมอบความสุขเด้อจ้า
อ๋อที่ไอ้มาไทยเดี๋ยวเพราะว่าขนาดคนทั้งบ้านไอ้เขาก็จะ ไอ้เขาเจ้ายังถามว่าเอ้า น้องเชอรี่จะไปอยู่วงอื่นเหรอ มันวางสิเด้ ขนาดไอ้ไปเกี่ยวหญ้าอยู่ เขาเจ้ายังรู้ไหม อ๋อ
ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ถามไทยเขามาค่ะ ก็ ชัดเจนค่ะมื้อนี้ก็ <laughs> ทำหน้าที่มือสุดท้ายนะคะก็ต้องขอบคุณไอ้บอยขอบคุณทุกๆคนในใจเกินร้อยนำนะคะที่ ครั้งหนึ่งก็ถือว่าเคยใช้เป็นลูกน้องในใจชีวิตอยู่ในภายใต้การปกครองของเพิ่นนะคะก็ อยากให้ทุกคน มันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงนะคะอย่าไปพี่น้องกาเบิ่งเอาม่วนเนี่ยล่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินดีกว่าค่ะ
ครับผมฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ถึงน้องเชอรี่จะไปอยู่ไหนก็ติดตามไปเหมือนเดิมนะครับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผม
ฝากติดตามเพจพี่ๆน้ำเด้อค่ะ
ครับผม เชอรี่ปิยพรนี่เป็นคนอัธยาศัยดีครับผม
<laughs>
อยู่ด้วยกันมานานแล้วครับผม
อ้ายมาปีแรกตอนปลายๆแมันบ่
ไอเป็นปีสองไอปีสองเชอรี่อยู่ปีแรก
ปีสอง
ก็คุยกันเรื่อยๆ ก็สัมผัสดูก็ ไอ้กับว่าเชอรี่เป็นคนง่ายๆง่ายๆก็อยู่ธรรมดาก็
<laughs>
เข้าถึงง่ายไม่หยิ่งไม่อะไรนะครับ
ปีกายได้ร้องเพลงเอาต้นปีได้ร้องเพลงน้ำกันได้ไปร้องเพลงคู่น้ำกัน
ครับผมเคยร้องเพลงร่วมกันนะครับผม
เพลงอันหมอลำอินดี้เนาะ
ครับ
กะ
ไปอยู่ไสก็ขอให้
<laughs> การจังได
ดีขึ้นกว่าเก่าขอให้สูงขึ้นกว่าเก่าขอให้ร่ำรวยกว่าเก่า
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้ออีหล่าเด้อ ไอ้ก็ฮักกับแพงคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะขอบคุณอายหลายๆคือกันเด้ออายเป็นแฟนคลับหลายๆเด้อค่ะให้ลำลำด้วยๆนะอาย
ไปอยู่ไสครับ ครับ ครับเอา มีเสือพร้อมบ่ไม่เห็น
เสื้อแม่
นี่ไหม
ขายเสื้อ
ถ่ายไปได้บ่เนี่ย
350ค่ะแต่ว่ามีพัดแบบเนี้ยแถม
นะ
เสื้อตัวละ350แถมพัดอัน
มีพัดด้วยเหรอ
จ้า
อ๋อเนี่ยถ่ายไปได้ปะ
ค่ะ
ถ่ายไปได้ไหม
ถ่ายได้
ครับพี่น้องครับ FC ครับผม FC น้องเชอรี่ปิยพรนะครับผม ไม่อย่างน้อยไปตั้งพี่ อันนี้มาไล่ร้อยฟ้าไปตั้งพี่ มาปวดมาพูดแท้พี่น้องเลย มาส่งท้ายนะครับส่งท้ายน้องเชอรี่ปิยพรในค่ำคืนนี้คือน้องจะ ลงจากใจเกินร้อยแล้วในวันนี้นะครับผม เย็บอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแฟนคลับแฟนเพลงแมนวัชระแฟนเพจนะครับผม โชคดีครับ